ได้๋ยวทำเนอรยืนเผาลายคนมาข้าไปกินนิด <มา S 1> ออพอเ่าห้าหัวได้เหย่ยเห็นเหราเห็นมา,เ,นมาเอาเบ้เห็นมาเอาเบ้อ้าอันลูกมันนั่นมันมีลูกเลยละ่ะมันได้ลูกและนะ้วนั่นได้นั่นแหละเออต้องซื้อนุ่มมาให้มันกินอีกแล้วมาหนิเนาะบันมีนมให้ลุงซื้อให้ <c oughs> <c oughs> ตห้องร้องวะขำมั่งขึ้นกันแล้วลุงเรื่องไปตาเออได้อยูน้ำกองน้ำใดนี่แหละ แม่ตัวทึบบ่อออันนี้แม่พ่อเจ้าบ่ส่วนยังตัวเดียวนี่แหละมันปลาปลาอยู่พี่เอออยู่พูดมีเจ้าตัวสิผมมีบ่มีมีตัวเดียวตายใช่มีตัวเดียวนี่ก็ตายซ้ำโดยโอ้อนอนขาดสีบลแพรมันหนาวเด้มันต้องเห็ดโคกอ่ะมันจะเจือขึ้นมาอาบประฮ่มเอาตัวมาขึ้นรถนี่เอาบ่มตัว รถพันสินาเป็นยังแต่ว่าตุ้มผ่มชุ่มมือได้พี่น้อกเงินรถพันเนี่ยเมื่อเมื่อนี่ก็ล้างอีกหน่อยด้วยวันนี้ก็ล้างอยู่ไ่เห็นบอกกิบบอกจันนะเออล้างรถล้างมึงจะชีเสือหาเถื่อรถหกเถื่อล้างหลายสีมันตายได้เฮ้ยตายบ่ตายล้างเรื่อยลายสีมันตุ๊กอ่าถูก เปิดชิดมาเนี่ยโอ้ยหนาวจ่วยยอยๆเพียงเนาะลมพัดายเผาตีเว้นเว้นอยู่เพียงเนาะอ๋อพี่น้องไงอพอดีลุงก็เปิดชิดมาตอนนี้ก็อยู่บ้านอ่าอะไรน้อยพี่น้องไงอยู่นี่แหละเพียงเนาะอยู่เพื่อนอาของพ่อกับแม่น้องแก๊ปพี่น้องเนาะพอดีทางอ่าถ้าพ่อเล้วบอกว่าน้องเอ็ดมา อ่าเอาแบ้ไปเสนอพี่น้องเลยไ่รู้ว่ามาเอาแบ้แบบใดญบูนี่มาเอาแบ้แบบ,บ,เ,แบ,บเป็นหรือว่าแบบสิ้นแบบอันนี้บปจักตัวนี้กับลุงกับคือสิเป็นแบบอันนี้แหละพี่น้องเลยเนาะข้าเจ้ากำลังดวอยู่พี่น้อ,อ,ง,ง,อ,นองเลยมาพ่อเขาเมียของน้องแกตสบายดีเด้อเด้อโดยบดนี่พ่อแใจหึง <c oughs> บ่ได้ขึ้นมาต่ตะเหงิงเนาะเอาก็ได้ปาตุก็น,นึกว่านุ่ขุ่มพี่น้องเอ้ไลยทำทายอยู่ไก่แม่ลายอ่าโดยโอ้ยหมาหน่อยหมาหน่อยกันลังขึ้นไปฮันเอ็ดเอ้ยอ้าวสบายดีเด้อพวกเราเด้ออ๋อสุดแม่มันขึ้นตรงขามกับน,น้องเวียงแถวบาอที่นี่โดยมันขึ้นคนละเรื่องกันเลยน,นี่นะอ้าวพวกเราสบายดีโดย อันนั้นคือคล้ายๆแน่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เฮงรอหน,น่ทางนี้นี่เอากำลังมาติกี้หันมา,าดูหันมาดูก้อนนะหันมาก่อนหันมาปอจู่ส่งไม้ลูกซื้อให้ก็ใส่ไปกีดยางแน่อ้เสียดายละเสียดายไม่ได้ยังเไยเอาซื้อมาใส้มปเสียดายมุนได้บอกเอ็นคันใส่ไปกีดยางเลยมุนเลยเยยกินกว่านี้สักบอกเลยพี่น้องกัยบิน ล,ล,าาล,ลูกมาเบื่อชักแล้วลุงอ้วไวปลาตายวะดแหละลุงมาเนี่ยนะเอาสบายดีบ้างละ่ะสวยดีเสื่อชื่อมึงขึ้นดิบ่เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไปกีดยางมาแล้วนี่นะเริ่เเเเเมเก่าเลยเอ่เออเอาเซฟไปเพาะแล้วคือว่าเก้ามาเอาแม่เอาเบะตายฮะเบะตายเอออาโต เมื่อกินข้าวอยู่พุ่นเนาะกินบ่เอ้าสบายดีได้เด้อเฮ้ยขึ้นรอแทนบ่ดิอ่าแนบเหมือนท่านด้อาบได้ดิได้เบิ่งนี่นะอ๋อผักงาข้าวหุ่นมาบ่ดิหลายงามเลยกินอยู่พุ่นเนาะได้ได้กินได้ได้กินอยู่พุ่นก็ได้แต่ว่าลุงเนี่ยอ่าลุงเป็นกระเพาะเลยแต่ปิ้งเอาเนาะเหรอเนาะปิ้งเอาเนาะเนมันหนาวมันหนาวตายบอกดิวันนี้ได้ปาดคอมัน ขาวเลยมันมันเจ็บมันพุ้ยเนื้ออเออบ่าเบ้จันเขาเม้ายังไม่ได้เห็นเลยหล่ะยังไม่เห็นไผ่อยู่อ่าพอดีแล้วช่วยๆจังน้อยนี่กับพอดีนะเมื่ออันนี้เออโต้ใหญ่อยู่บ่ล่ะใหญ่ละมันแม่เออในลูกสองโต้อ๋อน่าสนใจแต่ทั้งพุ่นเฮ็ดยังกันนะบุบบุญดังกินแบ้โอ้ตายต้ใไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนทั้งนี้คือนขาขึ้นแน่แท้ คือปั้นเข่าไปปั้นเข่ามั่นเ่ยหมลุกหนีก็ได้ไอ้หมดป้องหนีก็ได้โอ้ยตายอยากอายกล้องมาที่นี่เนาะสร้างอยากอายแท้กล้องในโมเมนต์ตอโมเมนแต่นายเอ้ยโดยเอันสบายดีได้บ่าวด้อสบายดีกาลังกินกาลังกินอย่นี่แหละติงแบ่แม่แหละเข่าผาปั้นไ่ปั้นมันเลยเนาะเข่านี่เนาะโอ้ยอีกแบบชนเผาบลูออชนเผาบลูแบบกินแบบสบายสบายเลย อ่าขั้นชมุดมาปลาป้านี่แห้งคักนนได้แล้วเป่าวเนาะไปกินยื่ป้าพี่น้องเอ้ยตัวนี้ว้าแห้แงแซ่บแล้วพี่น้องเนาะอ่าแบบกินแบบง่ายๆลุงก็มกกักแบบนี้แหละลุงก็บ่ได้กินแบบดูแลอย่างดนาอ,อ่ากินแบบง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละอ่าโอ้ยมินโพนแม่ได้พี่น้องเอ้ๆๆๆมยมยงอ่ลุงเปลี่ยนมาให้ยเดี๋ลุงลาอันชงนะเดี๋ยวบุรูกวิวใส่สไล่บอ่อเดี๋ยวเมื่อไส้อยู่เฮือนเนาะพ่วงกุญแจบ่อเลยนะ แล้วว่าเจมิโกเออเออเนาะใช่ออชิชุบอแมนอันนี้เซฟโรเล็กเ้วยว้าวไปเลยเลยลูปิโกบอแมนวิโกบอแมนเว้ยเซฟโรเล็กนี่น่อเซฟโรเล็กเปิดบ่อเองฮะเปิดบ่อเองเบิบเปิดเปิดบ่อเองเลยเฮงขี่คุยเฮงหมู่ไปใหญ่พี่น้องเอ๋อ คนมันคุยนี่ชิ้เดยคนมีขี้แข้วเขาเอิญนั่นน่ะคนมาแปลงฟันนู่นเนาะ <c oughs> นนเดนะ้อ <c oughs> อ่ายิ่งนู่นย,ยิ่งนูย <c oughs> <c oughs> ่ยเออเล่นหลาแคล้วหลาเนาะดว้วยแต่ว่าการรอได้ใหญ่มากนี่นะ่ะรอแท้ๆเลยมีเสน่ห์ตรงฟันนี่แหละนั่นแหละเนะ <c oughs> ะาะแ่บป่ลูกหลานลุงถามไปรต้มฮัโล่เมื่อคืนนี่แ่บป่ะบ้านเจ้าเอิ้นต้มอย่างตะลังตะลัง ม้านำกันได้บ่สามคันนี่นะม้าม้านำกันสามคันถือว่าลุงเราเออบ่ถือลุงก็เห็นบ่บ่กับขึ้นกันก็ชื่อเจ้าแล้วคอยก็ได้เริ่มมาเป็นมู่เป็นพวกชื่อเจ้าโดยคอยบ่กับกันคือเจ้าแล้ววานนี้นะม้านำกันอ่าสามคนเลยเนาะคันเดียวคันเดียวเออเอาม้านำมีแงเขียวใหญ่ๆนี่บ่ฮือเราอยากไปนั่งเหรอเออเออเม่ลาให้ตัดผมเป็นจ้าเลยนะนบาบ้า ลุงบอกไปเลยว่าเจ้ากับไอ้นิดบัดนี้นี่เมื่อบัดนี้ช่างชิตกใจอ่าลุงสั่งเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้บักยังรอเลยไปเอาน้องนิดตัดแล้วเจ้าชิยังบอกตัดผมยากไรตัดทรงทรงผมมือนีเขาตัดเองอย่างไรยังได้ยังแท้หัวลุนเนาลุงเนาะโดยเขาเจือเลยตัดลนเาเอาเพิ่นเช็ดนได้ล่ะเพิ่นเพิ่นเช็ดนได้ปั่นเนาะ ปลนเอาอ๋อจเนาะไปปิ้งอยู่พุ่นเนาะเออปิ้งอยู่ใส้ก็ได้แท้ได้โดยแท้แท้แต่ว่าลุงกินบโมลายแล้วลุงกินน้อยน้อยไอกินบโมลายเอ้ากระเพาะมันเป็นกระเพาะกินลายก็ได้เลยล่ะเอ้ยกินลายมันเจ็บกินลายมันเจ็บกินลายมันกระเพาะเขาแนี่มันบ่ค่อยดีปัญญายังไงทางคุณมะลาอย่าลักไก่พันนี้เฮ้ย ไทครับเล่นๆจังไงนะช่องนะช่องได้แต่ว่าจะไปลักทั้งคันๆได้เห่ยไม่ใ่ได้วยนี่ไงแกแนงนี่เคียวแล้วเลยเลมลาล้านเลมลาล้าด้วชื่ออะไรลูกชื่อไปเห็นยังไม่จบชื่อไปต้มกินชื่อไปออมเอาแต่ชื่อไเอ็ดได้ตัวก็ได้ระวังไก่ระวังหมาได้ครับเด้อยืนเผาลายคนหมาข้าไปกินนิดออพอเ่าห้าหัวได้เห่ย อ่เพียงเรา่นมาเอาเบ่นว่าเอาเบ้อ้าอันลูกมันมันมันมีลูกเลยล่ะมันได้ลูกแล้วนั่นนี่นั่นแหละเออต้องซื้อนุ่มให้มันกินอีกแล้วบาดนี้เนาะบ่มีนมให้ลุงซื้อให้ต้องร้องวะขำมั่งที่กันแล้วลุงกัต้องร้งวะเออได้อยู่น้ากองน้ำใดนี่แหละแม่ตัวทึกบ่เอออันนี้นี่แม่พ่อเจ้าบ่อก ส่วนยังตัวเดียวนี่แหละมันปลาปลาอยู่พี่เอ่อจะพุ่นมีจักโตะบ่มีไหมีมีตัวเดียวตายใช่ไหมเออมีตัวเดียวนี่ก็ตายซ้ำเลยอ๋อ้ยนอนขาดสีบ่แพร่มันหนาวเด้มันต้องเห็ดโคกอ่ะมันจะเจือมานหนเอาผอมมาตัวมราขึ้นรถเนี่ยเอาผอมตัวรถปัญชินาวเป็นยังแต่ว่าตุ้มผ่มชิ้มมือเลยพี่เราในรถเพิ่นนอะเมื่อเมื่อนี่ก็ลากหน่อย วันนี้ก็ล้างอยู่ไ่เห็นบอกกิบบอกจันอ่ะล้างลดล้างมึงจะชี้เถื่อหาเถื่อรถหกเถื่อล้างหลายสีมันตายได้เฮ้ยตายบ่ตายล้างเรื่อยลายสีมันตกมันเก่าไว้อ่าลุงดูแล้วว่าเหว่แคลาวกับรถลุงเปลี่ยนแหรอโอ้ยฉันมีคุณค่าเนาะอันนั้นอันเพื่อเองเพื่อเองบ่เออใช้เอาใช้หมวกดูเสียมใช้หมวกยื่ลุกแบบใช้หมวกมันหมวกก็ดีอะหมวกก็ดีตาย mất <laughs> mùa <Mân bỏ> đây, ní, <laughs> cứ cái tài, cơ kè anh đi đấy ông chú, đôi đôi, mận non phốt, cái này, sung cái <laughs> sung, áo sung bơi ní nôi, phun xay này, phe này, áo bơi ship luôn, nè, bơi xài, bơi xài, xịt đây, đấy ลุงออกมาเช้าหกลุงออกมาออถึกแล้วน,นี่ชาวาด้หนบ้าระชาว 5, ไฟแดงแล้วมากระแจ๊ดรถวิโก้แล้วแล้วมาจจกได้คือคันลุงเฮิรมแล้วหาเงินเหรอิ้นเยเยแกใดันแคลช่องเล่นอันแนี่จะเป็นมินคุ้ค่าอันแน,นี่เนาะบ่าลุงออกมนนี่ไปพุ่นกอนบ่เชแล้วบ่ <c oughs> ลุงเมืองแล้ว <c oughs> บอกยังไม่ได้ไปใช่แล้วพอลุงเออจะเอาเงินไปสรา้างเพอนเลยลุงต้องเข้าไปเอาเงินที่สุโขณ์ก่อนอในเมืองก่อนงงนั่นแหละเอาเงินไปหา,าสร้างเพ่นปิพนธ์ของ,งน้ำมาเนอแต่ลุงเลน่นคือว่าพี่ว่าชิดแล้วแล้วบอกห้องน้ำมุง่งเซิง <c oughs> เซียแล้วแล้ว <c oughs> ห้องนำ้ำนั่นเลยอ่าบ้านเชลเล่เนะ <c oughs> นี่ยห้องนำ้ำเฮาเนี่ยแล้วได้ใช้คือยังไม่ทันได้แล้วอยู่ยังไม่ทันมุ่งบ่ยังเพิ่นกะกำลังตีนั่นมันอยู่ตีอย่างนะ ตีเปดร่อมอยู่เห็นเห็นฟูนนลุงวาวนั่นแล้วหรอป่ประตูอย่างไรกําลังเห็ดอยู่ ดีใจนั่นล่ะโอ้ช่างในเอ็ดเลยเสมอเลยนะช่างลุงอีกมีช่างได้เอาแบบนั้นแบบนี้ได้ป่ะที่นี่เอาแบบงามได้แล้วเอาแบบงามสังกะสีก็เอางามอ่าเรามีสังนะชิ้นย่างกะสีล่ะจะกะสีล่ะเอาชีแดงแดงนะ่าชีแดงแดงงามๆด้วยเราอะมาแล้ยจะกะซีย่างย่างต้องวัดนั่นก่อนวัดนั้นกะสีช่วยไปหายเพื่อนสีแดงเลยเนาะสีแดงอ่ากะสีกะสีสีแดงสีอื่นเบานะสีอื่นเบาอีกได้สีแดงกัมมังลุงเนาะกัมมังนาะลุงเนะกัมมังมีสีแดงจ้ะ วิสีแดงกะไซสีฟ้าสีดำเงินไปชนแล้วลุงเอาลบ่มักอะไรลำหมากลำมักแล้วก็บ่มยุสิเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าน่นแหละหม้อหม้อหมากกะไซตตัวนี้เนาะอ่าแล้ว่มักสีแดงกะไซตตัวนี้เนาะให้เราเนี่ยโดยอันนี้กันสีแดงขึ้กันได้ดีเนี่ยพี่น้องเลยเดี๋ยระวังเนื้อจุไฟจู่ทั้งเทิงเนื้อไฟปิวมาหนิไอแห้งอีกแหละอ่าเคลื่อนหอน้องเอ็ดตอนแรกหน่อยเนาะหนอยหลังนี่เลยมันบ่หน่อยน้่นจะเจ้าฟ้านี่หน่อย ให้ครบพอแห้ง ok. ได้หน่อยเนาะได้ทางอ้ายเรากำลังเห็ดอันนี้อยู่พี่น้องลุงไปจี้ลายกับโบไดอ้อันนี้น,นี่เพิ่นกำลังคั่วแบะอยู่แ,แบะกับเบะแม่ลูกอ่อนซับอ่าโอ้ยเนาะโอ้ยได้อย่างมากได้เตะคือว่าเตยคักเตยแน่แท้กระยังไหมไปต้อนเพิ่นก่อนเอ็ด๊ะไปต้อนไปต้อนก่อนอไทยทีน,น,นี้จกักบู้จักเราโอ้ย oh, ได้อย่างมากเลย น่อไม้ได้น่อไม้โดยสบายดีเด้อเด้อไปหามาให้ใช้นี่นะมาขายหรือมากินขายหรือกินขายขายกินอ้าวแล้วไม่เจ๊มั้ยจ้าว่ากันลุงอยากได้เราขายให้เท่าได้ยังไงสิขายนี่อาชีพเ้าอีนนี เอ็ดเอาแล้วมาดมกันอยู่บ่เฮ้ยตกระเฮานี่เฮ้ยเล่เราอาชีคขาย,ยิกงซื้อเข้าเราบ่ามีข้าวกินบ่ม,มีข้าวกินบ่ออเอาเอ้ยบ่มีข้าวกินกอามา,มาเดี๋ยวมัปอกให้เฮาข้าเนอะ,อะปอกให้แน่เดี๋ยวให้หาสิบพันเอาไปซือ้อนขะ้าวเนาะโดยแหละ <laughs> เอื้อเอื้ออยู่ใช้เอื้อเอื้อน่ะอยู่แคมทข้งอยู่อันนั้นเนะ่ยเด้ยมองขามนนะ้ะหลังใหญ่อยู่บ่ หลังน้อยหลังน้อยเบื่อเรื่อยอยู่กับไผ่กับผัวผัวลูกโดยลูกจะค้นลูกนะ<า>ลูกสามบุมบบมีไฮหมดบุ๋มมีไฮปฏิเทศไฮบอกสต้าเจ๊ชายตาเจ๊ชายเพห็ดไหนเดียวบุมีเห็ดหน้เดียวบุ๋มมีโดยมันเฉพาะกินมาที่นี่โดยเออเพี้ยงไปเอาถุงยางมาให้ลูกในลูกหลับไปในรถประตูหลังนี่เด้อลูกเด้อออาปลอกให้ในเด้อเอเด้อ ปอกไห้น้ำอ่มามาเอื่อยมาปอกช่วยกันเนี่เขาซืเอาเงินให้เราพอได้ซื้อเข่าเมื่อเฮาต้มโดยลุงโดยเฮาต้มให้ไม้ใส่เอ็ดหนิมเนี่ยใส่ไหมมันก็งามเลยบ่าว้ได้ห่าวห่าได้ใส่เอื่อยเราอยู่หนิถุงยางลุงเบิ้งวากันันผู้เอาเลยโอ้ยถุงยางสิมาใส่เนาะไม้นี่นะตีลอกเลยบอแม่อยู่ทางประตูหันอยู่ประตูพุ่นอยู่ฟังนี่ล่ะทางฟังเจ้าหนีเอ็ดฟังนี่เปิดงรถ ต่อไปแล้วค่ะอันนี้พี่น้องเจ้าบ่เอื้อพี่น้องบ่บ่เป็นพี่น้องหูจักกันบ่เออเพื่อนเราบุญวิเคราะห์เฉพาะเพื่อนแล้วกันถูกยากเนี่ยทีเออไปหาน้องไหมเออบุ้ยลายหรอกพี่น้องเจ้าวิชีชื่อให้เพื่อนชอยเพื่อนแปงเอาอันเดียวกับพ่อแล้วเออเอานั่นไปใช้ซีนจะไปไปใช้สิ่งนู้นหน่อยอ่านี่เด้เอ้าอ่าไปเอาเอื้ออ่ะอันนี้เฮาให้เด้อ โดยเอ้ยน่ะแต่เก่านี่กระซับนี่กระซิบพันแต่เก่าน่ะน,นี่หาห้าซิบเลยมืมีเข่ากินเด้นีกเบิดแจ็คสอบเลยถึงเอืเอกันสะอบเลยบดสอบหนึ่งแล้วยังเดี๋ยวสองสอบเออเอานี่แหละบ่ม,มีหรืเอเป่ม,มีเข่ากินคือกันเดีย๋ยวลุงชิซิมมานี่ <c oughs> มาหนิมาหนิลุงชิซิมก่อนชิซิม <c oughs> จะไปบอกบอลเซียนไงเด้อเด้อเด้ เมื่อซีบหนังมาจ๊กพี่น้องกันเจ้าพี่น้องได้ยินน้ำมาจ๊กเมื่อกี้นี่บอกปเชียงยังไปทันมานั่นแหละปลาเชียงสิขึ้นมานี่ลุงบัดเงินแล้วลุงน่ะลุงบ่มีเงินแล้วบ่มีข้าวกินแล้วช่างว่ะช่างบ่มีข้าวกินแล้วเนยขมั่งขึ้นกันแล้ว เดี๋ยวผมเป็นยังเราลุงนี่มาหน่ลุงชื่อเข่ามาตลอดเลยอ่าชื่อมาตลอดชื่อมาตลอดเมื่อเราเข้าอยู่ยังซีชอบอยู่ในหื่นกินให้เบิร์ดเลยกินยังเบิดเลยเหรอกินยังอีกหาไม่เข้าก็ได้หาไม่อเนี่ายเบิดก็หาไม่ผู้ชายปัญหาอด้รตัวไหนนะเมื่อวานนี่แม่เทาไปกวดบ่มียาเป็นยังเป็นยังบ่มีเงินซื้อยาเป็นไข้เออ ผมมีเงินชื่อยาขอจดให้บมมีเงินชื่อยาโดยมันก็บขมังหือกันแล้าเฮาก็ได้ขอเงินลุงฮะขอเงินลุงโอ้ยบ่อ่าห์หน่อยสิอ๋อบ่ขอเงินลุงบ่อ่าน์ยาวอ๋อขันอ่านนี่มันต้องได้เสียเงินมังหรือกันเล้าลุงก็ได้เออบ่มีเงินอันไปซื้อยาเอาบ่มีบ่ได้ไปรับจ้างมาเฉยๆบ่มีหรือบ่บ่มีเลยบ่มีวินหัววินหัว อันนี้หมอจดให,ห้บ่เอออันนี้เอือเ้อไปตรวจอยู่ใช่ไหนี่น่ะห,ห้องมาห้องมาเชิญบอลหมอให้เพิ่นไปให้ไปซื้อเอาเชียแต่บ่มีเงินเออสี่ยางพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่ตัวนี้ก็อุกคือกันแล้วลุงก็ถือเจียนี่ไปถามเพิ่นเลยอยู่ป่าฮะบินหัวลงอยู่ป่าเอือ้อบินหัวลงอยู่ป่า อ้าพี่ทองเลยเอาเอาชิไปซื้อมาให้ดอกชนะเอ๊ะเอ๊ะชื้อมาให้ดอกคันมาคันร่มคันนี่ปานนี้กันซื้อมาให้ดอกชนะลุงเครียดแล้วบ่าฮ่าฮ่เครียดน้องเอ่ยสิเครียดอเหรงน้องเอ่ยเนาะคนเจ็บคนป่วยสิเครียดน้องเอ่ยเนาะอ่ากับบ๊มีเงินก็บช้อยเรือกันเห็นในเนสหาหูจักกันได้เด้โอ้บ่อบนี่มีข้าวกินเลยบ่เฮื่ออยู่เฮือนน่ะบ่มีเลย อ้งผัวเลยสิผัวเฮ็ดยังอยู่ผัวน่ะเฮ็ดอยู่เวียกแต่บ่มีเงินซื้อข้าวกิโลข้าวกะหล่ำข้ากะหล่ำข่ากระป้องสําหรัข้าวกระหล่ำเอ้ยล่มเฉพาะเอ้ยล่มยู่ป่าใช่ไหมจอนะมือใดน่ะชิบมือแหละชิบมือแหละเออเงินบ้าเชี่ยงอะไเงินบ้าเชี่ยงอะไรไปกวด เออแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่อนเขียนอันนี้มาให้แต่ไปซื้อยาเอาเดี๋ยวนี้น้องชิซื้อมาให้แล้วเชนเนอซอยกันอะไรเลยบ่สบายเป็นไข้หลายมือเลยสิบมือสิมือเลยยังบ่ดเท้าอยู่เดี๋ยวนี้นะขาขันบ่มากกับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิเอาใบยาไี่ไปเด้อเดี๋ยวยาใบยาไี่ไปเลยเขาสินี่เอ้ยจะเป็นเฮาบ่อหนะแช่กันยีบบ่เมนบ่อละเมนบ่ เวียงพึ่ยขาวกนโตนอยู่นะใครเหา,าบ่าแม่นเมื่อยบโมบี้บ่มีจงังได้คือขาวกนโตนอยู่ยคือใครเหาแม่นบ่ลังแค่เจ้เวียงจะเวียงเจ้าแม่นบ่ลูกลังแค่ซะในเด้อเอานะ้ำหมวกเด้นนะอ,อสะเด้อน้ะมาเข่าหันซะโลดหอมปันยังเลยเอ้ยเอ้ตัว โดยขมังขึ้นกันแล้วเฮากระไดเนื่อยมื่อยเมื่อยหมดตัวเมื่อยแห้งเออเป็นได้ซิปมือแหละเออโดยโดยเดี๋ยวเฮาซื้อมาให้บม่รู้ว่าซีบัสถลายเรื่อเด้อโซ่เรือกันอะไรพี่น้องเอ้ยมันจำเป็นแหละอาชีพว่าเฮาโมมาเลยเองยเสียาเงินเชฟไปซื้อนี่นะ

ชื่อรถคันสิบสี่ล้านผู้ยิ้มยิ้มพี่น้องไงผู้ว่าถึงยิ้มเอ้ยว่าว่า,า,าให้ไม่เท่ายืมเงินยิ้ม,ม,มเงินทีมงานเงินทีมงานเอย,ยแบบเป็นไงเจ๊ดีดยังเหลือเท่าไเดี๋ยวถามแบบนี้ในตัวดิแปดแสนเดลือ8แปดแสนเอาละเข่าวเวิดนะครับพราใได้กระสอบเอข่า,ขาอยู่กระสอบเอง้งอ่า เงินเป็นเชนใว่าช uh, ีเก okay. ็บเมียนว่ายานแบบลูกเป็นไข่ใช่ปะสบายลูกเป็นไข่เป็นน้าวโดยพาลูกไปหาหมอโดยก็เก็บเมียนยังเป็นเชนนั่นแหละเก็บไว้เลยอ่าโดยแตงซี <t os> <t os> okay. ่แหละลุงเวลานั้นยังเพิ่นแบ่งนะบ่ลอานะสักโบว์พระเจ้ากระทำถอดพอดิล่ะทุงยางอัไน้มีอยู่ทุงยางกันเอาทุงยางไปให้แล้วฮัน เนี่ยเป็นไข่ลายมือไหนที่ให้เพิ่นว่าเป็นยังแน่เพิ่นว่านเนี่ยมอ์นะไปตรวจนะเลือดเลือดจางเลือดจางเออแล้วก็เป็นเหนียวเลือดเหนียวเลือดเหนียวอ๋อเลือดเหนียวเออเดี๋ยวเขาซื้อมาให้ด้วยเยาเด้อบุมีเงินซื้อยาใชพป่ะคือพากันมาซื้อขมังพี่น้องป็นปากเลยอายแล้วไหม โอ้ยเลี้ยงแบ่กับเบ่ตายซ้ำเนาะเพราะชนเผ่ากับชนเผ่าปลาป่าอยู่พุ่นบ่สบายป่าใช้อยู่บนเมืองเมืองน้องนะโดยเออมันนอนแบบแค้งมุดกระตันกระตุ่นตอนนี้นะเดี๋ยวคืนนี้เราโทรทางแม่เท่า เออบ่ไดิกินอย่างพิษบ่้อพิษกรรมบ่บอวด้พิษกรรมบ่อจักโผคันว่าลุงสิไปมือื้อไปบืเอืินว่าสิย่อเฮือนลุงวางโอเคมือื้อไปติมือไปนะลู้แล้วสิเป็นไดๆแล้วป่วยว่าตอนนี้นะนั่นเรื่องไอสินั่น่ะยังอยู่ว่ามืเอื่นยานแบบว่าเชียงขึ้นมาอนี่ว่าสีปุกเฮือนมืเอ่นมือื้อเนาะ ทำ่าชีไปขึ้นด้ยโดยโดยมือหื้อจังไปก็ได้ไปแต่เศร้าเอาเนาะไปแต่เศร้าไปเบิ่งเยี่ยมเบิ่งกันว่าทางกันว่าน้องสาวของน้องแก๊ตน้องเอื้อยเนาะโดยเอื้อยพี่สาวพี่น้องพี่สาวของน้องแก๊ตนั่นว่าบางออื่นว่าขาเวียกว่าสินย้อเฮือนดคันแบบบ่เชียงขึ้นมาคันแบบบ่เชียงบขึ้นมาเมื่อนี่กะบ่แด่ย้ออีกขึ้นมาอยู่แล้วขึ้นมาอายุเมื่อนี่นะแต่ล้วว่าตอนเที่ยงหอนว่าโดยโดยอาจารย์ลาวด้ขึ้นมาบ่ บุรูษตัวนี้ลุงกับบรูษคือกันว่าเพิ่นขึ้นมาบ่าละ่ะได้ไปทิ้ง,งานก็นกนได้มาเช,ชวนลุงไปอยู่อยู่พุ่นแบบขาเวียกลายว่าออกเข้าให้สร้างเน่ก็เลยบ่ได้พาลุงไปโด,โดยโดยเอออ้าวอ้าวมือจะว่าอ่ามื้อฮื่งก็ได้ซั่นเนาะโดยไปนํากันได้เฮ้ยไ,ไปโดยถ้าลุงชวนก็นไปลุงบ่ชวนไปสิกลับไปอเนี่ยอันนี้บ่ชวนก็ยังไปเลยนี่เลย แท้เลยว่าวกับจริงได้ชวนลุงชวนอย่าชวนหรอกมาเอาไม่มาปฏิเสาสบายดีพี่น้องเนี่ยสบายดีเด้อเพราะว่ายาเอาถุงยางมันพ่ออยู่ว่าไปเอามาไม่กเ้ทำเน้ออ้อยไอ้ตัตั่นะที่อาอน้นมาัที่อ่ะห่าใใส่ไม่เออจางไม่ที่ป่นให้อาอันนั้นอนันเดือเอื้อไปหาตะจักมุ้งเลยนะ ไปตีจักมูงไปที่เสาคุณหมอทำมะลูกเออได้สัมเนียโนะไม่เอาเด้อลุงด้วยต้มด้มเนื้อไหมบอโดยโดยต้มเน้อแน่ๆแหละมาเล้งแต่ว่าเป็นกระเพาะพี่น้องเนี่ยแต่ว่าหันยากกินหน่อไมมก็ได้เขาก็เป็นกระเพาะไปหาหมอเมื่อวานมัดสองล้านสิไปสิไปใช้ยาอีกเพิ่งนัดไปใช้ยาอีกเดี๋ยวนี้นะไปใช้ยาอีกเขาก็ได้ แม่เราฟินกับพระคือกันบอแต่บเจ็บคือกันเมื่อเราลงโดยโดยไปอ้หลามเออมละงานก่อนนะโดยโดยเดี๋ยวลุกเมื่อตามลางโดยโดยเอาไปเลี้ยงเบาเโอ้โดยโดย

เราเอื้อเราปอกน้ำไม้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยซื้อน้ำไม้หรือนะโดยโดยโอเคโอเคล่ะน้องคนเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยมาเอาแบะเบะมันเจ็บท้องบ่แม่นบ่เบื่ะเราไปนอโอเคได้เฉอเอื้อปลอกน้ำไม้ก่อนแป๊บนึงอ่าสบายดีเด้อโดยสบายดีเด้อเด้อเดี๋ยวสิซื้อยาไม่หายเด้อลูกสาวน่ะเป็นได้ไหนเนี้ยนะเนื่มถาม เป็นไข่เป็นไข่แห้งนอนแผงเออแล้วาเราเป็นไงรปวดระปุ๊มันปวดเลยวันกระเพาบกระเดื่นเออโดยโดยเฮาเฮาเพียงเลยมีแต่เนาะเออทางเกลือของน้องแก๊ปมาเฉยมาลูกคนโตแล้วป่วยพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณขอบพระคุณใจพี่น้องบัดสุขู่สุขคน อยู่ดีมีแห้งเพื่อนเนาะอย่าเจ็บอ,อย่าจนลำลำเรื่อวยเด้อสุขภาพพารามัยแข็งแรงอายุหมันขอนยืนเพื่อนเนาะอ่ะเราหนีไปเลย,ยเพื่อนเนอะบายบายสบายดี